อุ้ยภาพนี้สวยจัง
เท่เท่เท่
สวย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 มากสวยมาก
เท่
เหมือนแบบใช้เงาเล่าเรื่องอ่ะใช้เงาแบบไอ้นั่นอ่ะ
เฮ้ยลองได้แล้วว่ะ
เฮ้ยทุกติดหูมาก
ไม่รบกวน
เนี่ยเพลงดีแล้วเพลงเนี่ยโอ้โห produce ตั้งแต่เม็ด <laughs> สุดยอดอะแล้ว
เม็ดอะไร ไก่เหรอ
ใช่อะไรอะต้องการเฮียกูนะ
ต้องมึงกุ๊ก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 อ่ะ
แล้วเขากดเขาแบบกด เพลงดนตรีเขากดเสียงเอ้ยแซกแซกแซกเป็นไรอะหน้าตาดูหมองคล้ำเชียว
ไม่รู้สิช่วงนี้เป็นได้แค่คนคุยอ่ะ
คนคุยแก้เหงาเหรอ
ใช่เพราะว่ามีเหาชวนเธอไปกินเกาเหลาแต่ก็ได้เป็นแค่คนคุยแก้เหงา
เรารู้แล้วว่าทำไมแซกถึงได้เป็นแค่คนคุย
ทำไมเหรอ
มึงก็ดูส้นตีนมันพูดอย่างนี้ดิมึงเป็นเฮียอะไรกันมึงจะแข่งกันทำเฮียอะไร
แล้วใครเริ่ม
กูเองขอโทษอ่ะปากสุขติ1 2 3 5 4 3 2
ไปดูไปดู
ปั๊บปิดปั๊บปาปิดปั๊บ
อืม
ถ้ามึงไม่ห้ามกูก็เต้นอย่างเงี้ยแหละกูบอกให้ถ้ามึงไม่ห้าม
ไม่ห้ามไม่ห้าม
กู ก็เต้นอย่างเงี้ยแหละ
ก็ไม่ห้าม
อ่ะเปิดด้วยการละคร
การละคร
เป็นไงตอนนี้ต้องมีแบบผู้กำกับแบบว่าสนใจในตัวพวกเราบ้างแหละ
เมื่อกี้สั่งให้ร้องไห้นี่คือน้ำตานองออกเป็นสายทานเลยเนาะ
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
เออ
โอเคไม่ได้อยากดู แล้วก็ตอนนี้เพลงนะเพลงน่ะดีเลยโห
เอาหน่อยเอาหน่อย
อะไรคือแบบ acting ได้ทุกบทเลยว่างั้นเศร้า เศร้ามาก
ทำไม
เศร้าที่สุด
ทำไมต้องจากไป
เศร้าแบบแฟนทิ้งตัวเองนอนหลับทั้งวันแล้วแฟนทิ้ง
อย่าไปเลยได้ไหม
เศร้าแบบไอ้แบงค์ขโมยเงิน
เชียงก็มีอยู่10 บาท
อ่ะโอเค
มึงเลยจะเอาไป
มึงก็ไปขอโทษมันซะนะมึงพูดดิ
ทำไม
แต่จริงๆกูเอาไป1,000 บาทนะ
ฮะ
แต่ลิ้นชักของใครอ่ะ
ไม่ใช่ของกูกูมี10 บาทเอง
กูเอาไป1,000อ่ะ
แล้วลิ้นชักของใครอ่ะใช้ไปยัง
รอยเหี้ย
โอเคสบายใจไอ้เหี้ยกลับไปแม่กูด่าอีกแล้วไอ้สัสสวัสดีทุกท่านคร
สวัสดีครัับ
บ เมื่อกี้เปิดแบบว่าให้มันเหมือนเศร้าๆนะให้เข้ากับบรรยากาศของเพลงเพลงนี้นะครับที่หลายๆท่านขอมาในคอมเมนต์นะครับชื่อเพลงคุยแก้เหงาของวง
ATLAS
Produce โดย
You boy DJ right here
โอ้โหแล้วพี่เต๋าโยบอยนี่คือแบบขึ้นชื่อเรื่องการทำเพลงนะโด่งดังนะไม่ว่าจะเป็นวัดประละก็ทำแบบโด่งดังเลยนะตอนนี้คือคนเต้นเลยนะแล้วก็เพลงเนี้ยผมจะบอกให้ว่าพวกเรานะครับท่านผู้ชมฮะพวกเราจะเต้นเพลงนี้ลง
นำเพลงอยู่แล้ว อ่า จะทำ
TikTok ด้วยนี่ช่อง TikTok อยู่ตรงนี้ ไปตามกันเลยเพราะว่าเดี๋ยวพวกเราจะเต้นเพลงนี้ลง TikTok ด้วยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ไปติดตามช่อง TikTok นะครับฝากด้วยนะครับแล้วก็ฝาก Subscribe ช่องนี้ด้วยว่าเดี๋ยวจะมีเพลงอะไรใหม่ๆเข้ามาอันนี้ทุก
ช่องเรามีแต่ภาคไทยไม่มีซับ
ไม่ สับกูให้สับ
อ๋อสับ
subscribe
อ๋อนึกว่าสับ
subscribe
โอเค
you know subscribe
เย้
โอเคพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมหรือยัง
ยัง
รอมาก่อนนะรอมาก่อนรอมาก่อนดมให้มันดม
ครับโอเคโอเคโอเค
พร้อมแล้วพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
ไม่กูยังไม่พร้อมไม่พร้อมแล้วไม่พร้อมทำงานกับพวกมึงแล้วไอ้สัตว์พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
อ่ะลุยเลยคนคุยแก้เหงาไมอะไรอ่ะอ่านไม่ออก
ไม่อะไร
โลลี่
เอ้ย Mr.
Mr. Lonely
เออ
Lonely แปลว่าอะไรอ่ะ
lonely ไง
เหลือคนเดียวอ่ะ you know alone อ่ะ
lonely เหงาอ่ะ
เออเหงาแบบคนเดียวคล้ายๆ alone อ่ะแต่เธอไม่ต้องโทรอ่ะขอแค่จะบอกว่าอย่ามโนอ่ะ
ดูโอ้มึงกดเถอะไอ้เหี้ย
<laughs> แรป
All right, ladies and gentlemen,
โอ้ยมันเป็นนี่ นี่หว่า
here comes the moment we've been waiting for.
แบบ 90 90นี่หว่า
With the supergroup everybody's talking about right now, and they're here with us to perform their newest release and, of course, a future hit, Mr. Lonely. Let's give it up for ATLAS!
เอ๊ะ
ภาพขาวดำนะ
อุ้ยมันเป็นแบบว่าสไตล์
เออ
90 นะ
เออแบบ
ไม่ใช่ 9 ด้วยอันนี้แบบว่า 8 ด้วย
แปดเลยอะ แบบฟังดิสโก้สมัยก่อนหน่อยนะ
อ๋อแล้วคือทั้งวงเขาก็เป็นแบบว่า จัดแจงให้กลายเป็นนักดนตรีนักร้องเลยทั้งวงนะ
อืม
แบบนี้ก็ได้ก็ไม่ต้องถามก็ไม่ต้องชัดเจน
ไหน
แบบนี้ก็ได้แค่คุยกันทุกๆวันแค่นั้นเอง
จะใช่ไม่ใช่ไม่เป็นไรคิดว่าไม่ได้จำเป็น แล้วไม่ทันไรก็กลายเป็นฉันคิดไปเอง จากคนที่พูดไม่เก่ง ต้องไปหาเรื่องคุยเพื่ออยากให้เธอ
อันนี้คือแบบชื่อศิลปินแต่ละคนใช่ไหม
ใช่
ยิ้มได้
เจ๊
Oh baby
อยากกอดแค่ไหนก็ได้ได้คิดทำตัว
อุ้ย
วันวันเป็นแค่คนคุยของเธอเท่านั้น
ทำไมคำพูดมันดูแบบนี้เลยวะนะ
อืม
ฉันก็ลืมไป
พอเป็นท่อนเนี้ยแล้วดูแบบขนลุกเลยอะ
Don't you worry มากมาย I'm so so sorry รู้จะห่วงทำไม ก็เป็นแค่คนที่เธอคุยแก้เหงา
สุดยอดครับ นะเพลงดีนะเนื้อหาเมื่อกี้ท่อนฮุกแจ๋วเลย อ๋อมาสีแล้ว
ใช่เออ
ก็หัวไม่ได้คิดแต่ใจมันยังอยากคิด
เย้
ชอบทำตัวสนิทชอบเข้าไปใกล้ชอบเข้าไปชิด
เจ้าเจ้าเจ้า
เธอตอนเช้ากลางวันและทุกๆคืนเธอลืมไปแล้วไงว่าเธอคงอยู่กับคนอื่น
เฮ้ยเพราะเพราะเพราะ
โทรมาแล้วโทรกลับแต่แค่ไหนก็ยังไม่หลับ If you wanna go out to call สามีพาไป club So what can I do เธออย่าให้มากเกิน But I'm missing you
ก็เป็นได้แค่คนคุยของเธอ คนที่พูดไม่เก่ง
เฮ้ยท่อนเมื่อกี้ดีว่ะ
ดี
ท่อนแรปเมื่อกี้ดีมากเลยอ่ะ
ดี
ดีดีจัดๆเลยอ่ะ
ยิ้มได้
อยากกอดแค่ไหนก็ได้แต่คิดทำตัวสนิทไปวันวันเป็นแค่คนคุยของเธอเท่านั้นฉันก็ลืมไป Hey don't you worry มากมาย I'm so so sorry ไม่รู้จะห่วงทำไม ก็เป็นแค่คนที่เธอคุยแก้เหงา
โหยท่อนชอบท่อนฮุกอ่ะ
อืมติดหูอยู่นะ
เออ อุ้ยภาพนี้สวยจัง
เท่เท่เท่
สวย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 มากสวยมาก
เท่
เหมือนแบบใช้เงาเล่าเรื่องอ่ะใช้เงาแบบไอ้นั่นอ่ะ
อยากกอดแค่ไหนก็ได้แต่คิดทำตัวสนิทไปวันวันเป็นแค่คนคุยของเธอ
เฮ้ยลองได้แล้วว่ะ
เฮ้ยฮุกติดหูมาก
เท่านั้ น ฉันก็ลืมไป
ไม่รบก
Hey don't you worry มากมาย I'm so so sorry ไม่รู้จะห่วงทำไม
วน จะมากมา ย
ไหม
ก็เป็นแค่คนที่เธอคุยแก้เหงา Yeah.
Yeah
เป็นมากกว่าคนสนิทแต่เธอไม่คิดว่าแฟน
เป็นมากกว่าเพื่อนสนิทแต่เธอไม่เรียกว่าแฟนต่อให้คุยมากแค่ไหนแต่เธอไม่เรียกว่าแฟน
แต่สี MV สวยนะ
สวย
ย้อนยุคอะ
แล้วเพลงติดหูถ้าเต้นไม่ได้ยากถ้าเต้นเต้นติดหูเลยอะถ้าเต้นแบบว่าเราสามารถเต้นได้อะ
อืม ถ้าจะติดหู
ถ้าเต้นเป็นโห
ไม่พูด
Wow, that was the most wonderful show I've ever seen. ATLAS and their song, Mr. Lonely. Well, that's all for tonight, but please don't forget to tune in to our show because 4EVE will be here next time.
เปิด ให้ดีนะคะ เพราะครั้ง หน้าจะได้พบกับ 4EVE
Don't miss it. Well, thank you so much for watching.
หาก อ๋อครั้งหน้าจะได้พบกับ 4EVE ด้วยเขาบอกน่ะ
Bye.
อ๋อ
อยากกอดแค่ไหนก็ได้แต่คิดทำตัวสนิทไปวันวันเป็นแค่คนคุยของเธอเท่านั้นฉันก็ลืมไป
หรือ ว่าเป็นธีม
Hey don't you worry มากมาย I'm so so sorry ไม่รู้จะห่วงทำไม ก็เป็นแค่คนที่เธอคุยแก้เหงา
อ้าวตบมือโอ้ยเพลงดีเพลงดี
เอ้ยเอ้ยอยากจะบอกว่า หรือว่ามันเป็นธีม
ธีมคือ
ก็เมื่อกี้แบบอะไรมีบอกว่าครั้งหน้าพบกับ4EVE แสดงว่า4EVE อาจจะมาในแนว80
90 80 90 ประมาณนี้อันนี้เราไม่รู้เฮ้ยเขาอาจจะเพราะว่าเขานั่นอยู่ด้วยกันไงเขาอยู่ด้วยกันไง
เออหรือว่าเป็นธีม เออจะไปบอกใบ้ว่า เขาอยู่ค่ายเดียวกัน
อาจจะเป็นกิมมิคให้คนแบบว่าติดตามด้วยนะเพื่อนๆคิดว่ายังไงฮะเพื่อนๆคิดว่าเขาจะอาจหรือว่าเขาจะอาจจะมีเพลงด้วยกันหรือเปล่า
อืม คุณพระ
เพื่อนๆเพื่อนๆคิดว่าไงครับเพื่อนๆถ้าคิดว่ามีเพลงด้วยกันกด1 <laughs> ถ้าคิดว่าไม่มีกด 2
ใคร ไลฟ์สดอีกเหรอ
ให้ปักหมุดให้พี่หน่อยปักหมุดให้พี่หน่อย
ตอนนี้แคปแล้วนะ
โอเคครับเดี๋ยวใส่ถุงห่อให้ พูดถึงเพลงหน่อยครับผมว่าเนื้อเพลงนะครับเพื่อนๆเนื้อเพลงเนี่ยเนื้อเพลงติดหูท่อนฮุกอ่ะมันเจ็บนะพูดคำพูดอ่ะแทบแบบว่าไม่มีคำว่ารักแต่ว่าแบบเจ็บอ่ะท่อนฮุกที่เขาร้องว่าอยากกอดแค่ไหนก็ได้แค่เธอได้คิดสนิทไปวันวันมันมี
ติดหู ก็แค่ไหนได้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  ได้ นิดไปวันวัน
feel นี้จริงท่านผู้ชมผมจะเล่าให้ฟังบางคนนะการที่เป็นแฟนกันอ่ะเลิกกันอันนี้ผมดูมาใน TikTok
ที่ไหนอ๋อ TikTok แล้ว
TikTok กับ YouTube
พี่นี่มา อ๋อยูทูบเบ
คือ YouTube กับ TikTok แล้วก็ใน Facebook น้ำเสียงให้ถูกต้อง IG ไม่มีไม่ได้เตรียมมาไม่ต้องมองหน้า คือไปดูมาเขาบอกว่าบางคนน่ะเป็นแฟนละเลิกกันน่ะยังไม่เจ็บเท่าบางคนที่เหมือนแบบว่าเป็นได้แค่คนคุยนะเพราะว่าแบบคนคุยอ่ะคือเราอ่ะชอบเขาแต่เขาอ่ะไม่ได้ชอบเรากลับเขาอ่ะดันไปชอบกับอีกคนนึงแล้วเราต้องมองคนที่เราชอบคนที่เรารักอ่ะไปรักกับอีกคนนึงอ่ะอย่างเงี้ยมันเจ็บกว่าเพราะอย่างบางคนเป็นแฟนกันเงี้ยคบกันไปด้วยกันไม่ได้ก็คือแยกทางกันใช่ไหมบางคนก็เป็นเพื่อนกันได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าอย่างเงี้ยไม่มีโอกาสแม้แต่ได้เดินร่วมทางกันอ่ะแต่คือเขาก็ไปเดินร่วมทางคนอื่นแล้วอ่ะ
อ๋อ เหมือน เอาเรื่องตัวเองพูดวะเนี่ย
ไม่ใช่
นั่นน่ะสิ
เออ
อ่ะเพลงนี้นะครับ อ่ะความรู้สึกคุณเป็นไงเพลง
<laughs>
ฟังเนื้อหาแบบคร่าวๆครั้งแรกเลยนะมัน feel แบบว่าเหมือนเราสนิทกันอะเราคุยกันตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะมันเป็นจุดที่ลำบากที่เราต้องข้ามเส้นไปเป็นแฟนอะมันเป็นจุดที่แบบว่าหลายๆคนประสบปัญหานี้ซึ่งกูก็เคยแบบสมัยก่อนแบบ
มัน
เฮ้ย
เด็กๆเด็กๆเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยแบบว่า
อ๋อ
เฮ้ย
สมัยรุ่น
ไอ้เหี้ยสมัย
มึงเอาเครื่องดื่มเข้ามาเลยว่าวันนี้คืน
รุ่น
ว่าคืนนี้กูกลับดึกแน่เลย
<laughs>
<laughs> เราต้องข้ามเส้นไปเป็นแฟนอะบางคนมันกลัวไงเข้าใจว่าแต่ก็ได้แค่สนิทไปวัน
ไอเรื่องพวกเนี้ยมีคนเอาเล่าเอาเพลงมาเล่าผ่านเพลงอ่ะไม่ใช่
ๆยี่ห้ออะไร น้ำแข็งโซดาด้วยไหม
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวก็โดนเหลืองเลยสัตว์ <laughs> มาแบบว่าถ่ายทอดผ่านบทเพลงนะแต่พอเนี้ยมันเหมือนแบบว่าพอเราใช้คำใกล้แล้วเหมือนแบบด้วยพอเราฟังแล้วเราคิดตามที่เนื้อหาที่เขาที่เพลงเนี้ยเล่ามาเงี้ยทำให้เหมือนแบบว่ามันเลยอินเข้าไปไงเพราะทุกคนมันมี
อืม
feel อยู่แล้วแบบว่าสมัยเด็กๆอ่ะถ้าผู้ชม puppy love แบงค์เคยมีนี่ puppy love อ่ะ
ใช่
มันก็เป็นปกติแหละทุกคนก็มี puppy love ที่แบบที่มันก็ไม่สมหวังอยู่แล้วมันก็เป็นรสชาติของความรักที่ทุกคนต้องเคยเจอสักครั้งหนึ่งในชีวิต
อืม ใช่ ใช่
แอบชอบเพื่อนประมาณนี้นะ
มันก็มีหมดมันก็เป็นอะไรที่เติมเต็มชีวิตเราได้ดีใช่
เออ ใช่ อย่างน้อยเราเคยผ่านมาเชี่ย
ใช่
โอเคเฮ้ยเป็นที่อะไร
เอ้ย อะไร
<laughs> ร้องไห้
พูดถึงท่าเต้นเฮ้ยผมว่าท่าเต้นอ่ะผมพอจำได้แล้วเมื่อกี้เนื้อเธอแค่ไหนก็ได้ทำแต่จะคิดนี่ไปวันวันวัน
สนิทไป วัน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 
รอดูใน TikTok ได้เลยครับเพื่อนๆฮะรับรองเราเต้นแน่นอนเพลงนี้เพราะว่าท่าเต้นได้เลย
ไอ้นี่อยู่แล้วเราเมนเต้นอยู่แล้ว
เอ้ยมันธรรมดาเพื่อน
ไม่ถ่อมตัวเลย
ไม่เราขี้อวด <laughs> เฮ้ยเป็นไร
โชว์โชว์โชว์
เฮ้ยแล้วสี MV เมื่อกี้คุณบอกชอบป่ะเอ้ยสี MV
ชอบ ชอบชอบชอบทั้งสีทั้งแสงอะชอบ
อันนี้เขาเรียกสไตล์อะไรนะ
ก็สี MV กับแสงน่ะเออเขาจัดมาแบบว่าเอาง่ายๆมันเป็นธีมแบบยุค80น่ะฟังดิสโก้หน่อยอะที่แบบว่า
อ๋อ
นึกภาพบอกว่าที่แบบเป็นไมค์ทองคำอะแล้วใส่สูทอะไรอย่างเงี้ยแล้วจะมีดนตรีอะแบบออกดิสโก้หน่อยอะไรเป็น
เออเออ เออ
feel ประมาณนั้น
เออเออ
สมัยก่อนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันมีเสน่ห์ของมัน
ใช่
อย่างการแต่งตัวเนี่ยก็คือ ชอบชุดที่เป็นธีมสมัยก่อนที่เขาแต่งขาวม้าแล้วก็มีสูท
ใช่ใช่
โคตรฮิต
สมัยก่อนนะข่าวมาแต่ยังกูยังทันอยู่สมัยก่อนนะที่แบบว่า
กูบอกให้โคตรฮิต กูเคยไปเจอรูปตากูเงี้ยใส่ขาม้า
รีวายข่าวมานะ
จริงใส่ตรงนี้เนี่ยตรงเกือกเหล็กอะใส่ตรงข้างล่างอะแล้วตากูก็เดิน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ได้ยังไงได้ยังไง
ต้องการเหี้ยอะกูส่งส้นตีนอะไรมาก็ไม่รู้ไอ้เหี้ย แล้วบาปด้วยสัตว์ขอโทษครับ
ตาเป็นม้าเหรอ
มึงก็ส่งเหี้ยมองหน้ากูเห็นแล้วไอ้เหี้ยพริบตาแป๊บแป๊บกะกูรู้แล้วกูกะอยู่แล้วไอ้เหี้ย
กู กูกลับใส่ เกลือกเหล็ก
กูคิดอยู่แล้วไอ้เหี้ย
ร้องยังไงร้องยังไง
เจ็ดแม่ไม่ต้องไอ้เหี้ย
เออ นั่นแหละก็ชอบใส่สูทขาม้ามันดูเท่ดีคิดถึงสมัยก่อน
สมัยก่อนนะ
เพราะว่าส่วนใหญ่สมัยก่อนชุดอย่างเงี้ยคือมันเท่มากแล้วก็เป็น CMV ที่มันเขาเรียกว่าอะไรมันดูสบายตาแล้วพื้นหลังสีขาวๆตัดกับชุดสูทอะไรอย่างเงี้ย
เอ้ยแล้วตอนผมเห็นช่วงแรกเป็นภาพขาวดำนะ
อืม ใช่ใช่ใช่
แล้วพอ
อ่า
ใช่ใช่
เหมือนจังหวะเราจะเข้าแรปอะภาพมันเปลี่ยนสีอะ
อืม
เนี่ย
ดิ
ดีดนิ้วไง
ป๊อกอ่ะเราลองเปลี่ยนสีกันดู
นี่ขี้เกียจทำไอ้เหี้ย
ก็ไม่รู้ไอ้เหี้ยกูเห็นเขาทำกูก็อยากทำมั่งอะ
เวลา เวลาทำงานยิ่งได้น้อยอยู่ไม่ต้องสรรหา
อันนี้นึก อ่ะเปลี่ยนกลับ แค่นี้พอแค่นี้พอ
เห็นไอ้สัตว์
เห็นได้ไงวะอุตส่าห์แอบ
เห็นนะ
อุ้ยเหี้ยมืดเลยว่ะ
อ่ะเปลี่ยนปั๊บสว่างอ่ะ
สว่างละ
ลองมืดดิลองมืดหน่อยดิ
เนี่ยมึงก็ตบรู้หมดแหละไอ้
มืด
ไอ้เหี้ยเนี่ยเสือสว่างเสือสว่างก่อน
เหี้ย มึงก็รู้แหละ ไอ้เหี้ยกูรู้หมดแหละ
อ่ะกูมืดให้ปั๊บ
ไม่มืดหรอกเอ้ยยังไม่มืดเลย
ปุ๊บสว่างแล้ว
แดดเปรี้ยงเลยกูรู้หมดแหละเหี้ยกูโตแล้วเดี๋ยวนี้ขอบคุณวง ATLAS นะครับที่ทำเพลงดีๆอย่างนี้ออกมานะครับขอบคุณพี่เต๋าโยบอยที่แบบว่า produce เพลงเจ๋งๆนะ
ขอบคุณเพื่อนๆที่แนะนำเพลงนี้แล้วก็วงนี้มานะครับพวกเรา3คนก็จะติดตามน้องๆวง
ไม่น้องแล้วเขาพี่เราอีกกูว่า
ไม่น้องนะเขาพี่เราอีกเรา
พี่เหรอเราเด็กกว่าใช่ไหม
18 อยู่เลย
แล้วหน้าอ่อน พี่ๆวง ATLAS ครับแล้วก็
เออต้อง
ค่ายเดียวกับ 4EVE ด้วยนี่
น้องเมื่อกี้หน้าเด็กกว่าเราเยอะเลย
น่าเด็กกว่า
น้องๆวง ATLAS ครับผม
กูว่า
เพื่อน
เพื่อน
ATLAS เราจะติดตาม ATLAS นี่แหละ
โอเค
ว่าสักพักอะถ้าเป็นไปได้ก็คงจะทะลุจอเดินตบ
ไม่กูว่าสักพักอ่ะเขาเอาพาพวกเรา admit อยู่อะไรเหี้ยถ้ามึง
อันนี้
ก็เดินถ้ามึงก็ต้องตีกันอย่างเงี้ยกูบอกให้มึงก็ต้องตีอย่างเงี้ยแป๊บเดียว admit ขอบคุณวง ATLAS นะครับขอบคุณสร้างผลงานเพลงดีๆอย่างนี้ออกมาขอบคุณพี่เต๋าโยบอยด้วยนะครับที่สร้างผลงานเพลงดีๆออกมาอ่ะที่สำคัญทุกวันนี้โควิดยังรุนแรงอยู่นะเพื่อนๆอ้าวตกใจเหี้ยอะไรกันเนี่ย
ขอบคุณครับ
ครับก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะครับพวกเราก็ยังเป็นโควิดไม่หายอยู่ครับ
ไม่หายแล้ว
หายแล้วไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นไม่ได้เป็น
แล้วเป็นตอนไหน อะไร เป็นตอนไหนเป็นตอนไหน
ไม่ได้เป็น ไม่ได้เป็น
กูก็ไม่รู้ไอ้เหี้ยกูไม่พูดมาแล้วเพลงน่าจะเป็นเพลงของใครนะครับขอบอกคำใบ้ไว้นิดนึงว่าเป็นเพลงที่เพื่อนๆขอมาหลายหลายคลิปแล้ว
หลายคลิปแล้วเหรอ
เพราะว่าผมเป็นคนที่ตอบคอมเมนต์ไง
ไอ้ยี่นี่เครื่องติดอะไรเนี่ย
ผมตอบคอมเมนต์ไงลองว่าคลิปหน้าได้ดูอย่างแน่นอน 100% ครับแล้วเดี๋ยวเจอกันเฮ้ยแล้วฝากดูตาม TikTok ด้วยนะเพลงนี้จะลงเราเต้น TikTok ด้วยนะเดี๋ยวไปดูว่าพวกเราอ่ะจะเต้นเป็นยังไงนะครับว่าพวกเราจะพอเต้นได้เปล่านะครับเข้าไปติชมใน TikTok กันได้นะ
ก็คือถ้าเราถ่ายลงปุ๊บอะก็คือขึ้น top form อะคือแบบเหมือนเต้นเหมือนที่สุดล็อกลายท่าเป๊ะ
ก็นั่นแหละอย่างที่บอกแหละครับว่าเขาจะมาว่าเราเมื่อไหร่ก็ไม่รู้วงนั้นตั้งแต่ 4EVE เต้นและมึงอะตั้งแต่และ
โอ้ย จะ โดนฟ้องแล้ว
นั่นแหละเต้นกันไม่ทรงไม่ซ้อมเลยขอบคุณนะครับวง ATLAS นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายปูนปูน อาจารย์ด้วยท่อนฮุก
อยากกอดแค่ไหนก็ได้แต่คิดทำตัวสนิทไปวันวันเป็นแค่คนคุยของเธอเท่านั้น ฉันก็ลืมไป Hey don't you worry I'm so so sorry ไม่รู้จะห่วงเธอไหม ก็เป็นแค่คนที่เธอคุยแก้เหงา
Yeah. Let's go. เป็นมากกว่าคนสนิทแต่เธอไม่คิดว่าแฟน
เป็นมากกว่าเพื่อนสนิทแต่เธอไม่เรียกว่าแฟน
ต่อให้คุยมากแค่ไหนแต่เธอไม่เรียกว่าแฟน อยากกอดแค่ไหนก็ได้แต่คิดทำตัวสนิทไปวันวันเป็นแค่คนคุยของเธอเท่านั้น ฉันก็ลืมไป Hey don't you worry.